สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยครั้งนี้ก็จะมาทำการอัปเดตข่าวคราวตลาดของเกมในประเทศจีนกันหน่อยนะครับ ที่ทาง aconztv ก็เคยบอกไว้แล้วเมื่อปีที่แล้ว ว่าชาวเกมเมอร์ในประเทศไทยของเรานั้น เตรียมรับแรงกระแทกเกมแนวกำลังภายใน หรือตัวเกมที่มีเอกลักษณ์ของประเทศจีนได้เลย เพราะสตูดิโอผู้พัฒนาเกมจากจีนในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานี้ไม่ต้องพูดเลยนะครับ หากจะนำพวกเขาไปเปรียบเทียบกับสตูดิโอชั้นระดับแนวหน้า มันก็ได้แล้วเช่นกัน และเมื่อตลาดวิดีโอเกมประเทศจีนพัฒนามากขนาดนี้นะครับ กับตัวบริษัทเกมชั้นนำของโลกก็ไม่พลาดเช่นกันนะครับ ซึ่ง Sony เองก็พยายามที่จะเจาะกลุ่มผู้เล่นในประเทศจีนให้ได้มากเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่เมื่อวัน 2 วันที่ผ่านมา ตัวโปรไฟล์ของ Sony ที่สร้างอยู่ในเว็บเวยปัวก็โดนแบนซะงั้นด้วยเหตุผลการโพสต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันคงจะกระทบต่อความมั่นคงในประเทศของเขา เมื่อช่วงหลายเดือนก่อนนะครับ และผลสรุปก็ออกมาแล้วก็ต้องมีบทลงโทษและการตักเตือนกันไป แต่เหตุการณ์ที่ Sony โดนแบนตามสื่อออนไลน์ของประเทศจีนนั้น มันไม่ได้เป็นครั้งแรกนะครับที่เกิดขึ้น มันก็มีมาอย่างต่อเนื่อง แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยดีเสมอ และตัวเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คราวนี้เราก็มาต่อกับวงการวิดีโอเกมในประเทศจีนนะครับ ที่ตอนนี้ก็กำลังซุ่มตัวเกมระดับที่เป็น A ที่จะเตรียมยิงกระสุนออกมาให้ต่อเนื่องเป็นชุดๆเลยนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นตัวระบบการเล่นของเกมหวูคอง ที่มันได้โชว์ศักยภาพของภาพกราฟิก ที่ใช้ Engine ในการพัฒนาตัวล่าสุดของ Unreal Engine 5 ซึ่งจากเดิมนั้นทางทีมงานได้พัฒนาตัวเกมนี้ด้วย Unreal Engine 4 นะครับ แต่ก็น่าจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่ตัว Unreal Engine 5 ได้ออกมาพอดี และเครื่องมือพัฒนาตัวนี้ก็คงจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ตัวเกมบูคองต้องใช้เวลาในการปรับแต่งภาพกราฟิกใหม่ในบางจุด และเจ้าตัวเกมนี้เองมันก็ทำให้ชาวโลกได้เห็นนะครับ ว่าพวกเขานี่แหละที่จะเข้าใจถึงจิตวิญญาณของตัวเกมที่สร้างมาจากในวรรณคดี นวนิยายปรัมปราของพวกเขาได้ดีมากกว่าผู้พัฒนาเกมรายอื่นๆ ที่ไม่ได้มาจากประเทศจีน กับบริษัทเกมที่ชื่อว่า Game Science และสิ่งหนึ่งที่ทำให้บริษัทเกมต่างๆในประเทศจีน เติบโตได้อย่างรวดเร็ว แบบก้าวกระโดด มันก็คงต้องยกความดีความชอบให้กับบริษัท Sony ที่เป็นสปอนเซอร์และช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมวิดีโอเกมในประเทศจีนมากขึ้น ตั้งแต่ปี 2559 หรือเมื่อเกือบ 6 ปีที่แล้วนะครับ กับตัวชื่อโปรเจกต์ที่ว่า China Hero Project และมันก็ได้ออกดอกออกผลมาเป็นตัวเกมต่างๆมากมายนะครับ ตลอดในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา ที่เห็นคุ้นๆตากันหน่อย ก็อย่าง Anno หรือตัวเกมล่าสุดเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว อย่างเจ้ากระต่ายน้อยกำปั้นเหล็ก Forged in Shadow Torch แต่ในตัวโปรเจกต์ China Hero Project ตัวนี้นะครับ ทาง Playstation ก็ได้มีการสะดุดไปบ้างนะครับ กับช่วงโควิดที่ผ่านมา แต่มาในวันนี้ประเทศจีนก็เริ่มที่จะเปิดประเทศ และผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์แล้ว ทาง Sony ก็เตรียมอัดตัวงบประมาณให้กับทีมพัฒนาชาวจีน ที่มีไอเดียเจ๋งๆ แต่ขาดเงินทุน ให้อีกระดับ 1 ล้านหยวนเลยทีเดียวนะครับ ตีเป็นเงินไทยตัวเลขกลมๆหน่อย ก็สักประมาณ 5 ล้านบาทต่อเกมนะครับ ที่ได้มีการเสนอชื่อเข้ามาและผ่านการคัดเลือก แถมทาง Sony ก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าตัวเกมเหล่านั้นจะพัฒนาให้ไปเล่นกับตัวแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างในตลาดฝั่ง PC เรียกว่าเป็นผู้ให้แบบใจป๋าจริงๆ และในปี 2566 นี้นะครับ ตัวโครงการ China Hero Project มันก็กำลังเข้าสู่ระยะในเฟสที่ 3 แล้วนะครับ โดยทาง Sony ก็จะเริ่มนำตัวเกมที่พัฒนาตั้งแต่ในเฟส 2 บางเกม ที่ยังไม่ได้ออกมาสู่ตลาด ซึ่งถ้าให้ทางผมเดา ก็คงจะเป็นเพราะเรื่องตัวโควิด ที่ทำให้หยุดชะงักไป เพราะทีมพัฒนาส่วนมากก็ต้องเป็นคนของประเทศจีน อย่างตัวเกม Borderlands ก็คาดว่าจะปล่อยให้เล่นกันในปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ หรือจะเป็นตัวเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Final Fantasy ภาคที่ 15 อย่าง Lost Zone Aside ก็คงพร้อมที่จะออกมาวาดลวดลาย ให้เกมเมอร์ได้เล่นกันทั้ง 2 แพลตฟอร์ม อย่างเครื่อง Playstation 4 และ 5 และทางฝั่ง PC ในปีนี้เช่นกันนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมแนวหนังกำลังภายใน หรือนวนิยายจากจีน
路易莎也会梦见星空吗？
ก็คงจะต้องเตรียมตังกันเอาไว้หน่อยได้เลยนะครับ เพราะมันจะมีตัวเกมดีๆ ตัวภาพกราฟิกงามๆ แบบอ่อนช้อย จากทางฝั่งประเทศจีน มาให้เล่นกันแบบไม่ขาดสายแน่นอนนะครับ แล้วเพื่อนๆชอบกันบ้างหรือเปล่า กับตัวเกมจากประเทศจีน หรือแค่ตัวเกม Genshin Impact เพียงแค่เกมเดียว มันก็ฟินแล้ว ก็นำมาบอกกล่าว หรือแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ หรือใครที่อยู่ประเทศจีนตอนนี้ ก็กิ้งก้างมาบอกเพื่อนๆ ให้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลย และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
PlayStation。